ปรับเงื่อนไขแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทเฟสสาม ปมถอนเงินสดจากกรณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่าการเดินหน้าโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตเฟสสามนั้นคณะอนุกรรมการการกองโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่ระหว่างพิจารณาผ่อนปลนให้ร้านค้าและประชาชนสามารถใช้ดิจิตอลวอลเล็ตได้ง่ายขึ้นเช่นในมิติของร้านค้าผ่อนปลนให้นำวงเงินจากดิจิตอลวอลเล็ตออกมาใช้จ่ายได้ง่ายขึ้นจากเดิมที่กำหนดให้ร้านค้าถอนเงินสดได้เมื่อมีการใช้จ่ายตั้งแต่ในรอบที่สองเป็นต้นไปและร้านค้าก็ถอนเงินสดได้ต้องอยู่ในระบบภาษีเท่านั้นโดยนายเผ่าภูมิกล่าวว่าขณะที่ในด้านประชาชนนั้นจะปรับเงื่อนไขให้ใช้เงินได้สะดวกมากยิ่งขึ้นอย่างไรก็ตามกรณีที่มีกระแสข่าวว่าจะมีการปรับเงื่อนไขให้ประชาชนใช้จ่ายเงินสดได้ยืนยันว่ารูปแบบการใช้จ่ายยังเป็นการใช้ในระบบดิจิตอลวอลเล็ตขณะที่เงื่อนไขการจำกัดใช้จ่ายเฉพาะพื้นที่อำเภอตามทะเบียนบ้านนั้นขอให้รอข้อมูลสรุปจากคณะกรรมการแต่มีแนวโน้มที่จะใช้เป็นพื้นที่เหมือนเดิมทั้งนี้จากการประชุมคณะกรรมการที่ผ่านมาได้มอบให้หน่วยงานกลับไปทำการบ้านแล้วกลับมาสรุปกันอีกครั้งส่วนประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นต้น